สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ Gazzy 4x4 สุราษฎร์ธานีเหมือนเดิมนะครับ วันนี้มีรถมาให้ชมอีกหนึ่งสไตล์นะครับว่าต้องทำอะไรบ้าง คันนี้เป็น Revo ตัวล่าสุดนะครับ ปี 2021 เลย เป็นเครื่อง 2.8 นะครับ ตอนครึ่ง คอนเซปต์จากเจ้าของรถเองเนี่ย คือต้องการทำไว้ใช้งานนะฮะ ใช้งานเพื่อเข้าไร่เข้าสวนตรวจงานอะไรต่างๆนะครับ คันนี้เรายกสูงนะครับ แต่ดูด้านหน้าก่อน ด้านหน้าก็จะมีกันชนหน้าจาก LWN นะครับ มีวินขนาด 12,500 ปอนด์ของ Top Speed นะครับ ที่สำคัญมีหัว Factor ตัวนี้นะครับ sidewinder ของ Warn นะครับ ตัวนี้สวยงามติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ช่วงล่างเป็นชุดยก Unicorn 4 นิ้วนะครับ ย้ำว่าเป็น 4 นิ้ว ตัวโช้คอัพและปีกนกนะครับ เป็นของ Profender โช้คอัพก็จะเป็นรุ่น OEM 2.5 นะครับ ขนาดล้อจะเป็นขนาด 16 นิ้วคูณ 10 ET -30 นะครับ ยางเป็น bfgoodrich KM3 นะครับ ขนาด 315 756 เพื่อนๆอาจจะงงว่าแล้วยก 4 นิ้วทำไมใส่ยาง 315 ได้ ก็คือยางประมาณ 35 นิ้ว คันนี้ใส่ได้นะครับ แต่จะมีการตกแต่งซุ้มด้านในตัวนี้นะฮะ มีการตกแต่งด้านใน ภายนอกนี่เราไม่ยุ่งนะครับ เลี้ยวไม่ติดนะครับ ตัวนี้ยก 4 นิ้วก็ยังใส่ยาง 315 ได้ ด้านข้างก็จะมีบันไดข้างนะครับ เป็นแบบตะแกรง โช้คหลังเองก็จะเป็นโช้คของ Profender รุ่น OEM 2.5 เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีเพิ่มเติมนะครับในส่วนของรั้วคอกไว้สำหรับบรรทุกตัวนี้นะฮะเป็นสีดำซึ่งเข้ารูปมากนะครับ ด้านหลังนะครับเนื่องด้วยว่าเป็น Revo ตัวใหม่จะมีเซ็นเซอร์ของ Blind Spot ฝังอยู่บริเวณนี้ทำให้กันชนที่สำหรับตกแต่งรุ่นใหม่ๆเนี่ยยังไม่มีเจ้าไหนผลิตนะครับ ก็เลยทำการเติมหางลากเรือนะครับ ตัวนี้เป็น tow bar จากค่าย Iron Man นะครับ ทั่วไปก็ตกแต่งประมาณนี้ซึ่งยกสูง 4 นิ้วไม่สูงมากแต่ล้อโตนะครับ ยังไงสนใจการตกแต่งรถออฟโรดเข้ามาปรึกษากันได้นะครับ ที่บริษัท Gazzy 4 Wheel Drive สุราษฎร์ธานี หรือ Gazzy 4x4 ที่ทุกคนรู้จักนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ